สวัสดีครับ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 หมอลำบอยครับตียังก่อนครับ
ประวัติอารีโลก
เป็นเจ้าของ
บริษัท ของบริษัทอารีเอ็กซิบิชั่น
เป็นเจ้าของ ดวงไฟต่างๆไฟประดับในวัด
พวก ไฟต่างๆไฟประดับแสงสีเสียง ในงานต่างๆ
ขออนุญาตถ่ายลงช่องนี้เด้อ
ได้ครับ
เพราะว่ามือแรกนี่มาถ่ายไฟงามๆอยู่นี่
ได้
อันนี้คลิปนี้เป็นหัวม่วนฝากร้านนี้ได้ฝากร้านนี้ได้เบอร์โทรศัพท์พร้อม
ได้
ซื้อไว้จะไหนก่อนครับซื้อไว้จะก่อนแนะนำหน่อย
ประวัติอารีล่มครับ
ประวัติอารีวม
เป็นคน อุบลเฮานี่แหละ
บนห้อง
อยู่อำเภอวารินตำบลสะสมิงนั่นแหละ
คือรับจัด
จังหวัดอุบลแต่ไปทำธุรกิจอยู่กรุงเทพฯพุ่นนะ รับพวกจัดงานบูธงานอีเวนต์ต่างๆนั่นแหละแสงสีเสียง
เกี่ยวกับไฟเนาะเกี่ยวกับไฟ
ทุกอย่าง
เกี่ยวกับไฟ
บัดนี้ก็ ว่าอยากอวยมาทั้งบ้านกับของนั่นแหละ
อ๋อ
อยากนำความอหย่างแหละ
ได้มา ความ
ความหุ่งเฮี้ยงหรือความ
หงเงี้ย
ยุคใหม่ๆของภาคกลางเขามาให้ภาคอีสานเฮา
เพิ่นมาเฮ็ดบุญ
อ๋อมาเฮ็ดบุญ
ประมาณนี้แหละก็
มาเฮ็ดบุญอีพอ
มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำกับอาจารย์นี่แหละ
อลังการหลายไฟ
อ๋อ
พออาจารย์เพิ่นพอแต่ปีที่แล้วพุ่น ไปไงเพิ่นบอกไว้เป็นปี <laughs> ประมาณนี้แหละ แต่นี่มาจังไดไปจังไดคือได้พอกันเฮาบัดนี้
โอ้ยบุญจองไซแน่นมาพอกันบุญหลายไซยาวมาพอ
เนาะ
เราครับ
เออ
ชมความอลังการผมก็อยู่ดงเอื้องนี่ละ
คืออ๋อ
ครับ วันนี้แซมซี่ไม่บุญแซมซี่ก็สิประกาศในพี่ให้น้องเชิญชวนพี่น้องเข้ามา ครับรวมงานอื่นก็สิมีหมอลำใหญ่เพิ่นมาลง
มือเนี่ยบ่ต้องมาตั้งสิทธิ์แน่นอน
สมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องแขกมาหลายแต่บ่แดงก็สิมีสมโภช
สมพร
มีโรงทานพี่ให้น้องเข้ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลครับถือว่าเป็นสะพานบุญเนาะพ่อ
ครับผมสะพานบุญเนาะจังว่าพอกัน
ครับมาบุญ ร่วมกัน
แต่พอมี
ที่เคยเฮ็ดบุญร่วมกันมาก็พอจังไดมาพอกันครับ
บุญวาสนาเข้าบ่พอกันง่ายได้คนแต่ละคน
จองใส่กัน ครับจองใส่กันจังไดมาพอ ครับ
นั่นละอันนี้ยังกะผิดพลาดกะขอโทษขออภัยพี่น้องเข้า บ้าน เองเนาะ กันดวัด
เชิญชวนพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งไฟแหน่มื้อแรกเนี่ย
กันนั่นละกะ มือ วันที่13เนาะ นับแต่มือนี่ไป13 14 15ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวตำบล
น้องบัวนี่
หนองบัวฮี่เนาะพิบูลมังสาหารกะ
มาเบิ่งความอลังการ
ออกมาเบิ่งนะความอลังการของแสงสีเสียงกับบ่ฮู้ว่าจังไดพี่น้องอาจสิเคยเห็นหรือบ่เคยเห็นกะเขาเบิ่งในช่อง YouTube ของเพิ่นกันแล้วกันกะมื้ออื่นก็มีหมอลำประถมบันเทิงศิลป์บ่ที่ฉลองในงานนี่ นะก็ขอ
เป็นงานใหญ่พอสมควรเนาะพ่อเนาะ
งานใหญ่ก็สิเว้าแล้ว
ของตำบลนั่นล่ะ ดีใจภูมิใจได้พอมาซอย ถือว่าสุดยอดนะครับแสงสีเสียง
กัน ที่กัน นี่แหละ
ความอลังการครับเบิ่งมื้อแรงครับตาส้มเบิ่งครับ
ก็ว่าพ่ออันนี้หรอกแต่มันกะ ท่านมาเบิดบ่แต่ยังบ่ท่านเบิด
ยังอีกสุดใหญ่นะมาย่อมๆได้นี่
มันก็มีอยู่สาว
มา
ก็
มา
ย่อม
ถือว่าสุดใหญ่ในบ้านผมนั่นล่ะ
ยังมีนะคันว่าที่เอาซ้ำใดเขากะจัดให้ได้อยู่นะแต่ว่าจนว่า ทั้งเจ้าภาพหรือว่าทั้งอาจารย์มันก็ว่าซ้ำนี่กับพ่อละว่าซั่น นะก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาเด้อมื้อแรกหรือมื้ออื่นเนี่ย
ฝากบน
2-3 มื้อนี่ มาทำบุญนำกัน
พรุ่งนี้มาล่ำเนาะปฐมบันเทิงศิลป์
ครับผม
บอกบุญพร้อมบอกบุญพร้อมครับพี่น้องบอกบุญวันนี้
วันที่13มื้อแลงเนาะพี่น้องก็ถือว่างานสมโภช
งานสมโภชมื้อแรก
พื้น มื้อแลงครับมีโรงทานพร้อมพี่น้องมาเฮ็ดบุญพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อเซมซี่เป็นหมื่นๆสิ้นครับรอพี่น้องอยู่มารุ่นโศกรุ่นดวงเบิ่งมื้ออื่นก็เป็นบุญ มือบุญใหญ่นั่นล่ะ
บุญใหญ่
มือร่วม
ร่วมฉลอง
ครับร่วมฉลอง
พัดยศของ
พระจุดของพ่อผู้
หลวงพ่อคู่เพิ่น
ครับ
ได้
จนว่าวันที่15ครับ15ตัดหวายลูกนิมิต
วันที่15ตัดหวายลูกนิมิต
ครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องมา
วันที่15 ธันวาคมลูกวินิมิต อะไรพระทงแล้วน่าเน้นบ่ล่ะ
ได้แล้ว
ผู้ซอยบัตรงัวเด้อมา ไปใจ
การนั่นละนั่นก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งความอลังการ
บุญบ้านดูกอึง
บ้านดูกอึง
ตำบลหนองมะฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลนะครับ
มาเบิ่งเอาว่าอลังการ
ขอเชิญพี่น้อง
แม่นบ่ ต้องมาเห็นกับหูกับตาจังสิได้เว้าต่อๆกันไปได้ ก็มาทำบุญทำหยังพอมันในรอบ จักปีอยู่นี่ผมว่า ระบบ แสงสีเสียง ผมก็บ่ฮู้ว่าในเขตนี่อาจจะเคยมี หรืออาจจะบ่มีแต่ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อถ้าขาดงานนี้ไปก็คิดว่า คงสิหาโอกาสแบบ อลังการคืองานนี้อาจสิบ่มีก็ได้นะระบบไฟแสงสีเสียงของเฮา ก็มาอุโมทนาสาธุกับอาจารย์เพิ่นอยู่วัด
ม่วนพร้อมบุญพร้อม
ได้ม่วนพร้อมได้บุญพร้อมครับผม
ครับยิ้มได้บุญ
ขอ พี่น้อง เขามารวมบุญ แล้วก็ในปีใหม่ปีนี้ ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของบริษัท
มาครับมาครับมา
เอ็กซิบิชันนะได้นำ ทีมงานมา ซอยบุญซอยงานพี่น้องผมก็ขออวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องบ้านดูกอึงหรือว่า ตำบลหนองบัวฮี่ อำเภอพิบูลมังสาหารทุกๆคนนะจะมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงคิดจังใดก็ขอให้ได้สมปรารถนามารวมบุญกันเด้อพี่น้อง
สาธุสาธุ แม่ยาบาดบาดรงวัวก็มาครับมาเบิ่งเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ยมาแม่ยาบาดบาดรงวัวเนี่ย มาอย่างมาใส่จำซี่บ่แม่
ค่ะ
เป็นจังไหนเป็นจังไหนบุญบัตรเพิ่นเป็นไหน
ค่ะสวัสดีค่ะ มารวมมัน เพิ่น
เขาก็ช่วย
ได้ฉลองเนาะพัดยศ นะคะขันพระคู่เพิ่นนะคะวัดบัวขาว บ้านลูกอึ่งนะคะ บ้านลูกอึ่ง
ผ่านไป
ตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้ดิฉันก็มารวม
087
เพิ่น
09
ถวายมี ฉลองนะคะฉลองพัดยศพระครูเพิ่นนะคะ
ครับผมชื่อหน่อย
มื้อนี้ก็มีก็มาจับเซียมซีเนาะค่ะเนาะ จับเซียมซีนี่ได้คุนะคะ
บริษัทอาลีเอ็กซิบิชั่น
ได้สบู่เนาะค่ะเนาะ
เรียนเชิญเพิ่นมาเบิ่งหมอลำแหน่มื้อ
พอครับ
ค่ะ
เนี่ย
พอจะไปพ่อไอ้
มีมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็แต่งตั้งพัดยศเพิ่นแล้วค่ะมื้ออื่น
พิมพ์เขาแน่น่ะ เลย
มื้อแลงค่ะมื้อแลงก็มี
ถ้าได้ไปยังโทรหาก็ได้
สมโภชเนาะสมโภชพระตลอดคืนนะคะ
ละยังไปนั่นสิ
แล้วก็มื้ออื่นนี่ก็มีหมอลำเนาะค่ะเนาะหมอลำประถมบันเทิง
ไปแว่ได้เลย
ต้องสิน
ศิลป์เฉลิมฉลองพัดยศเพิ่นนะคะท่านพระครูเพิ่น
สายเดินสายเราจะพลาดเนาะ
นะคะ ค่ะ ก็มาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อค่ะเด้อประถมบันเทิงศิลป์ที่บ้าน
บ่
บัวขาวบ้านดูกอึ่งค่ะเพิ่นมีงานนะคะ
เขาก็มาจากดินจากหยังกันเนาะ
วันที่ 15ค่ะวันที่15วันที่15ก็ มี ตัด ลูกนิมิตเนาะถวายลูกนิมิตเนาะค่ะเนาะมื้อสุดท้าย
คนว่า100 ล้านบ่ฮู้แต่ผมสร้างอยู่หั่นเบิด100
มาติด
กว่าล้านแล้ว
แผ่นเงินแผ่นทองเนาะมาบูชามาทำบุญนำกันร่วมกันนะคะ
เอ้า เอามาจากดินนี่กันนะพ่อแม่นบ่เฮาสิไป
ลูกนิมิตเพิ่นก็ จะตัดมื้อ วันที่ 15นะคะ
ถือยศ
งานก็เสร็จสิ้นเนาะค่ะเนาะ งาน13 14 15นะคะ ก็มารวมทำบุญนำกันนะ
ที่มาตัดหวายลูกนิมิตเนาะ
ตัดหวายลูกนิมิตนะคะ15มารวมทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่มือ
หลายๆนะคะ มาเอาบุญนานๆจะมีเทื่อหนึ่งนะคะ
ต่างบ้านต่างเฮียนไปสร้าง
ฉลองพัดยศแล้วก็
ธุรกิจอยู่หั่นเฮาก็ฮู้จัก
ฉลองโบสถ์เพิ่นหลังใหม่เนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วศาลาเพิ่นนะคะ
เบิดไปด้วยความ ของเฮา
มี
ไปไอ้เอียงล่ะยศใหญ่หั่นสิยุ่งมิวไม่พวกบ่แม่นบ่พอ
สามมื้อนะคะ งานใหญ่เพิ่นสามมื้อ ก็ร่วมเชิญร่วมทำบุญนำกันนะคะ
บ่แม่นแน่เนาะ โจทย์กับบ่อื่นเฮากะ
พี่น้องเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อค่ะที่วัดบัวขาวบ้านดูกอึ่งนะคะตำบลหนองบัวฮี
เซียมซีจ้าเซียมซี คณะเซียมซีคณะเซียมซี คณะเซียมซีจ้า จกไหแล้วจกไหแล้ว ใส่เซียมซีกันนะจ้าใส่เซียมซี
บุญนะครับร่วมกัน นะครับ ทางด้านในเพิ่นคือสิเสร็จทางด้านเวทีนะครับพุทธศาสนาแล้วนะครับหรือจังไดจัง ส่งเสียงให้เด้อนะครับทางด้านผู้นำเฮา ครับช่วงนี้นะครับเชิญพี่น้องนะครับให้บุญนะครับผู้ร่วมเดินทาง มาหอดจอดถึงแล้ว นะครับกับเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับที่ซุ้ม นะครับนาวัดบัวขาวของเฮานะครับ นะครับของขลังรางวัลใหญ่อีกหลายนะครับ รางวัลใหญ่เขาออกแล้วครับทีมงาน ในซุ้มแล้วออกไปแล้วเศร้าก็ลางนะว่าสั่นโอ้ยเป็นตาส่วนนะพี่น้อง นะครับยังอีกหลายนะครับเศร้าดังนี่บ่ท่านได้พ่อเครื่องอยู่ในครับเพราะจะเสี่ยวน้อยหนึ่ง นะครับรางวัลใหญ่มีแน่นอนนะครับบ่ได้ตัวพี่น้อง นะครับ ขึ้นอยู่กับโศกกับดวงเสียงโศกของพี่น้องอธิษฐานเอามาบายมาจับมาโจกเบิง นะครับให้พี่ให้น้องเฮานะครับซื้อบัตร ซื้อตั๋วสักวันนะครับจะมาให้พนักงานทีมงานของเฮา นะครับเปิดเบิง สนุกเปิดไปพนักงานเฮามานี่ <laughs> จบแล้วก็เปิดเบิงนะครับรางวัล รับอีกฝั่งนะครับถัดไปจาก กองสลากของเฮายับไปอีกจักน้อยไปรับรางวัลอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้อง
สอยเซียมซีเริ่มแล้วนะครับ
ครับสำหรับรางวัลใหญ่ออกไปแล้วนะครับหลายรางวัลแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจับก้อนใดก้อนครับบายก้อนใดเปรียบ
เริ่มสอยเซียมซีแล้วนะ เริ่มแล้วจ้ะเริ่มแล้วสอยเซียมซี
ข้าวก้อนใดเปรียบสำหรับการจับรางวัลในวันนี้นะครับ ช่วงรอบนี้ครับพี่น้องกำลังลังไหลมานะครับรอบโดยใบนะครับสิมีโรงท่านพี่น้องสายบุญ นะครับมาร่วม หลายโรงท่าน นะครับ ช่วงเย็นๆแรงๆนะจังหน่อยนะครับก็สิเป็นนะครับงานสมโภชนะครับโอ้มีแต่บุญอิ่มบุญพร้อมบ่นี่ครับอิ่มท้องเจ้าของพร้อม นะครับพี่น้องบ้านไกลชิดติดกันทุกเขตพื้นที่นะครับที่มาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดงานในวันนี้นะครับให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับอยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่ฮี่ให้บายรุ่นหนุนนะพี่น้องเด้อไอแม่เขามาท่านความเอาจัดให้แม่เขาเบิ้งมานี่กับ20 บาทเท่านั้นนะครับบ่แพง เราเดินจับแล้วเรายามไม่ใช่อันนี้ <laughs> จับแล้วบางหันนะว่าจับอีกน่ะท่านไหนจับเดี๋ยวบายนะมันยามรอด ครับมาจับมาบายเบิ้งไม่ฉะนั้นแล้วนะครับสิบปากบ้าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นมาทอเมื่อบายเมื่อค่ำนะครับมาค่ำมารูปเบิ้ง นะครับ โอ้รางวัลใหญ่ของไผ่น้อซุ่มนี่เนาะมาเป็นตอนซ่อนของพี่น้องบ้านไหนครับ ซุ่มเบอร์18ในซุ่มในกระด้งในกระต้าพร้อมนะครับเจ้าไม้ใส่หาเห็ดจะมันของกันครับ ครับเป็นซุ่มเป็นของขลัง ส่วนมากสิเป็นของขลังนะครับเมื่อนี้